อ่าโอ้เป็นอะไรแซ่บ อ่า โอ้เป็นหน่อย กึนกึนเป็ด อืม กินเป็ด อืม หยาบ ว่ามันหย่ำยางรถสิบล้อ กินเป็ดก็ได้โอ้แต่มันแซ่บอืม ขันมันบ่แซ่บย้อนถึงกับป้าคักๆมันหยาบ กินเป็ดน่ะผู้ใดเคยกินสิหุ่งโอ้ยมันหยาบว่ามันยางรถสิบล้อไปหน่อย อืม อ่าพุ่นน่ะผู้ใดแม่ขายไอติมแถวนี้ โอ้รถไอติมมาแล้ว <laughs> อันเขานั่นแหม่ เขาอันจอดรถขวางหน้าบ้านไหมสู เดี๋ยวเรากินข้าวนี่ก่อนสิว่าให้ฟัง อืม อืม ไม่ได้กินข้าวอ่านข้าวไปนั้น ข้าวจอดรถขวางหน้าบ้านเขาไหม บ้านมันติดกันอยู่ในซอย บ้านที่นี่ บ้านคนนั้นคนมาอยู่รุ่น บ้านอีกคนอยู่เป็นสิบกว่าปีแล้วท่านว่า บ้านคนที่หลังใหม่ๆน่ะมันอยู่รุ่น เพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้าน จอดรถไว้หน้าบ้านเพิ่น เวลาเพิ่นมากก็ต้องไปกดกินกดออด บอกว่าข่อยมาแล้วเปิดก่อนง่ายรถให้ข่อยได้เด้ออืม พวกเจ้าจะสับไปหาเห็ดเด้อ อันพวกที่อันจอดรถขวางหน้าบ้านเขาแล้วก็ไปเถียงคำคำคูๆไปเถียงข้างๆคูๆนี่มันผิดกฎหมายเห็นแก่โตพร้อม จะไปเห็ดว่าไม่แนว อ้ายเรื่องเปล่าหากวางเอ้ย โรคลิ้นกูบดลิ้นสวยๆกู มันบ่แม่นแนว อืมแม่นเขาสิอยู่บ้านหรือบ่อยู่บ้านนี่ มันมันเป็นบ้านล่างเลย เขามาประจำอยู่ ขันบ้านล่างก็ว่าไปยังอืม มันเป็นบ้านล่าง ตั้งประเทศนี้บ่ได้เด้อจอดอยู่หน้าบ้าน ขนาดร่วม มันเป็นทางเข้าบ้าน เป็นทางเข้าบ้าน ถนนหนึ่งเป็นถนนหลวง อีกครั้งครั้งนี้เป็นที่ของเจ้าของ ไปจอดที่มองอัน หน้าบ้านเจ้าของ บัดนี้หน้ารถโผล่ออกมา โผล่ออกมาถนน ที่เป็นคนสัญจรน้อยหนึ่งโดนปรับ อืมข่อยกับพ่อใหญ่โดนมาแล้วนี่จอดรถไว้มองอันทางหน้าบ้านเจ้าของมันจะเป็นอันที่จอดรถเนาะตรงหน้าบ้านไว้ที่จอดรถน้อยๆบ้านนี้จอดรถเก๋ง ไว้หน้าบ้าน บ้านนี้บักหน้ารถน่ะมันเลยเข้ามาเป็นฟุตบาทที่ถนนคนเดิน คนเดินหน้าบ้านเดินไปเดินมานะบาทที่นี่อันรถไปรษณีย์รถไปรษณีย์มาส่งของ ไปรษณีย์แจ้งไปทั้งนั้นรัฐบาลเลยอืม บอก โดนปรับเก้าสิบสี่ดอลลาร์ขนาดจอดอยู่หน้าบ้านเจ้าของเนี่ยพี่น้องจอดอยู่หน้าบ้านเจ้าของเนี่ยแค่หน้ารถน่ะ เลยมามึงถนนน้อยเดียวหนึ่งโดนปรับเก้าสิบสี่ดอลลาร์เนี่ยบัดนี้คันมันไปจอดอยู่ขวางหน้าบ้านเขาแห่งสิโดนค่ะพี่น้องอย่าแต่ไปหาเห็ดอยู่ไส้นี่กัน ถึงว่าโดนปรับนะหรือถึงว่าผิดกฎหมาย กับว่าหนาเหตุผลเห็นแก่ตัว ก็คือว่าจอดอยู่หน้าบ้านเจ้าของนั่นง่ายดี แล้วเจ้าของเขาสิออกบ้านกับปีนเขา บ่ง่ายดีเห็นแก่ตัวไปจอดอยู่หน้าบ้านคนอื่น อืม สามารถเราไปกดออดเอิญกูเด้ไปกดออดเอิญทอดไข่อยู่ ถ้าเขาก้อนเขาทอดไข่อยู่ห้าขวบเอ้ยทำไมเงินเขามาตอนตีสามตีสี่กันอืมแล้วคนนอนตื่นมือเช้าก็คนจังเป็นง่ายรถที่เจ้าฉันบอกห้าขวบก็เห็นแก่ตัวกันเนาะ จะไปหาเห็ดก็สูงมันแนวเห็นแก่ตัวอายคนไอ้สาบานซ้ำเนี่ยคนนึงไปเถียงข้างๆคูๆอยู่ดิอืมว่าว่าผิดว่าจังกันนั่นที่จอดมาโดนแล้วขอยอยู่มาก่อนเจ้าขอยจอดมาโดนแล้วอืม ก็คือมาจอดหน้าบ้านเจ้าของ บัดนี้คันคนอื่นไปจอดหน้าบ้านมันมันก็สิเดียนอีกเลยบักฮานั่นกับอันลูกมันน่ะอืมกับลูกกับเมียน่ะ อืม ทางบ้านนะสู่ กูละอายแต้น อืมเห็นแก่ตัวครับแล้วไปหาเห็ดแล้วสู่ผู้ใดก็ได้ อายเขาเขาสิว่าเขาเห็นแก่ตัวนะ อืม อืม หน่อยแค่ ทั้งอ่านข่าวทั้งด่า ด่ามันเลยล่ะคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวพูด หน้าบ้านเจ้าของคือว่าจอดไปจอดหน้าบ้านคนอื่น บ้านยังก็ ที่สาธารณะหาหัวมันก็ที่สาธารณะมันหน้าบ้านเขา อืมมันเขาอยู่บ้านมันไปจอดหน้าบ้านเขาเขาจะออกรถได้เออเขาจะเอารถออกจากบ้านนี่สิเขาเหาะหรือบินไปที่เมืองวันบอกสู่ ไปจอดไว้ค่าคังคำขึ้นขึ้นเขามาตีสองตีสามเจ้าของนอนหลับอยู่ สีเขาเข่าบ้านเนี่ยจังไหนก็เห็นแก่ตัวโพดจะคิดเห็นส่วนร่วมไหนคิดเห็นคนอื่นนะจะคิดเห็นแต่เจ้าของไหนอือฮึ มึงเบิ่งคลิปกูแล้วบัดนี้มึงเบิ่งคลิปกูมึงอัน คิดสำนึกเนี่ยเด้อ บักห้าขวบ เออเถียงกับท่านเป็นเฮ็ดคลิปตั้งแต่ตั้งที่เฮ็ดคลิปประจานเจ้าของโอ้ยห้าขวบเอ้ย มันกินโซ่คือกูนี่มันสบายใจ อืมไม่เดือดร้อนไผไผจะเดือดร้อนตามหัวขวัญ เนาะ อันนั้นน่ะไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาน่ะมันเดือดร้อนคนอื่น มันคือไปจอดหน้าบ้านเจ้าของ หรือที่ก็ไปจอดในบ้านรถ อืมใครมันไม่มองจอดมันซื้อมาหาตายจะรถ ซื้อมาแล้วมีปัญหาซื้อมาหลายคันนี่คันเดียวกับพ่ออืมมา ว่าแล้วกูก็ห้อนเพราะสดน้ำห้อนนะ อากาศก็ห้อนอยู่แล้ว สดน้ำก็ห้อนอยู่แล้วเนาะอุ้ยห้อนขึ้นมือเลย ให้กูได้ด่าซะต่อ มันเห็นแก่ตัวหมดไหมว่าแล้วกูจำไปแดกก่อน จำไปแดกจนนอนวิ่งคือว่านะ ผิดกฎหมายเด้อ จอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นน่ะ นี่ดิ ผิดกฎหมาย ทั้งจำทั้งปรับ ไปเสิร์ชอ่านขอความมาเยอะ มันเห็นแก่ตัวว่าฉันมาอยู่มานานฉันอยู่มาสิบปีแล้ว บ้านเธอเพิ่งมาสร้างใหม่เธอไม่ค่อยอยู่บ้านเธอนานๆมาทีฉันก็จอดตัวฉันจอดประจำวันนี้เนี่ยที่สาธารณะวันนี้แบบบอกหัวควายเอ้ยมึงสมาสัว อืม แบบ คุยไปได้บอกมึง จำบ่สะใจ อืม น้ำแซ่บมึง ไม่เอาตะปูอันอย่างไปบ้างหน้าบ้านเขาพร้อมเลย เขามีกล้องวงจรปิดไง มีกล้องวงจรปิดตะปู ไปว่างหน้าบ้านเขา แล้วเขาขี่รถมาจะได้เหยียบตะปูเอ้ยมันเร็วหรอกคนเฮาเนาะ อ้าวโอ้ยเป็นแซ่บทั้งกินทั้งจม มันก็เป็นแต่จมอยู่เนาะคนเห็นแต่ตัวเนาะ